Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง Funny Time with Susie กันอีกแล้วนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะไปสอนคำศัพท์เกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ 5 คำศัพท์นะคะ เป็นภาษาเยอรมันกันนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลย Die Schneeflocke Die Schneeflocke แปลว่าเกล็ดหิมะ คำที่สองนะคะ Der Weihnachtsbaum Der Weihnachtsbaum แปลว่าต้นคริสต์มาส คำที่สามนะคะ Der Schneemann Der Schneemann แปลว่า มนุษย์หิมะ คำที่สี่นะคะ Der Weihnachtsmann Der Weihnachtsmann แปลว่า Santa Claus และคำสุดท้ายนะคะ คำที่ห้านะคะ Das Geschenk Das Geschenk แปลว่ากล่องของขวัญ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย